สวัสดีครับ วันนี้คุยกันยามว่าง หน้าร้อนกรุงเทพเพิ่งจะฝนตกนี่แหละวันนี้วันแรก ก็เย็นขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะอ่า ก็เราก็มาคุยกันเรื่อง เบาๆ เรื่องเบาๆก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายแต่เจ้าของหนักนะฮะตัวนี้หนักเลย อ่าเรือนนี้ มาด้วยเหตุก็คืออันนี้ไม่ใช่ว่ากระจกใสมากนะครับกระจกไม่มีนะฮะเห็นนะฮะว่าเอานิ้วแหย่ลงไปได้เลย แหย่แตะที่ตัวเข็มก็ได้นะฮะอันนี้ สาเหตุ สังเกตเลยว่านาฬิกายังเดินอยู่นะครับเดินปกติไม่ได้เป็นอะไรเลย สาเหตุตก แสดงว่าตกแรงมากอขอเช็คนิดนึงว่านาฬิกาเนี่ย อ๋อก็คือเข็มตัวนี้หลุดแหละ เข็มเข็มตัวนี้ร่วง นะฮะอ่าถ้าร่วงก็คงจะเทสยากแหละ อ่ะสาเหตุนะครับลูกค้าแจ้งว่าตก ตกแล้วเจ้าขอบตัวเนี้ยมันหลุด พอหลุดแล้วก็ทำหายกระจกหลุดไปด้วยนะฮะ อ่าถ้าจะให้เดา ก็คงตกแรงมากเลยนะฮะกระจกไม่ได้แตกนะ เพราะว่าไม่เห็นเศษกระจกเลยไม่มีเศษกระจก แต่ว่าตกรุนแรงตกแล้วหลุดอ่าเครื่องก็เดินเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเช็คนิดนึงฮะว่าเครื่องเดินไม่เดิน อ่ะตัวนี้เรามาดูกันว่าการซ่อมเป็นยังไงคือเจ้าขอบตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่นะครับมันจะซ่อมได้ทีนี้มันไม่อยู่มันก็ต้องใส่อันใหม่ นะฮะอ่าส่วนเจ้าตัวเข็ม ก็เดี๋ยวทำให้สวยก็คือทำสีใหม่แหละนะครับ ตัวเรือนผมก็ดูแล้วปกติสายนี่เป็นสายเทียมนะฮะเป็นสาย ไม้บรรทัดเทียม ก็พอได้ก็สวยพอได้ ตัวเรือน ปิ๊งเลยบอกให้เลยว่าฝาหลังสวยมาก เห็นไหมฮะใหม่เลยไม่มีรอยขี้ไคลรอยขี้ไคลเป็นยังไงเห็นรอยนี้ไหมฮะ ผมไม่รู้นะฮะว่าใครใส่แล้วได้เป็นอย่างเงี้ยช่วยบอกผมทีว่าทำยังไง ทำไมขี้ไคลพวกนี้ไม่ไปติดอยู่ตรงเนี่ยบางทีมันติดอยู่ในตัวนก ติดในตัวอักษรแล้วมันเอาไม่ออก นะแต่นี่ไม่มีเลยไม่รู้ใส่ยังไงอ่าใครรู้ช่วยบอกที แต่ว่าที่สายเห็นนะฮะ โอ้ขี้ขี้ไม่ใช่ขี้ใครหรอกขี้เจ้าของนาฬิกานี่แหละ อ่าเดี๋ยวเราอ่ะมาแกะดูภายในก่อนก็ได้ คาดว่า อันนี้เดานะฮะเดาคาดว่าคงไม่เป็นไรแต่ผมว่านะ สามศูนย์ห้าหนึ่งณปัจจุบันไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับเราซื้อถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อของมือสอง มือหนึ่งไม่มีแล้ว ไม่ไม่มีขายนานแล้วนะ แล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยมัน คนจะหาแต่สีขาวผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แรกสุดที่มันออกขายเนี่ยตัวสีขาวสีนี่แหละคือสีที่ขายดีที่สุดนะ แล้วก็ตอนท้ายๆของการผลิตสีขาวก็เป็นสีที่คนตามหามากที่สุดอ่าทั้งๆที่จริงๆแล้วมันมีตั้งหลายสี มันมีสีเขียว สีส้ม สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง อ่า สีเหลืองเป็นสีที่เลิกผลิตก่อนเพื่อนเลยนะฮะ อ่ะ ถ้าจุดที่สองที่ต้องเปลี่ยนเลยคือฐานแน่นอน ฐานตัวนี้เป็นฐานญี่ปุ่น แล้วอย่างที่สองคือบางกว่าปกตินะฮะ บางกว่าปกติ สองตัวนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่เสร็จแล้วสังเกตเข็มนี่ห้อยใช่ อันนี้เป็นลักษณะไม่ใช่ว่าเฟืองเสียนะฮะ เป็นลักษณะของการเข็มหลุดนะฮะ เป็นลักษณะของเข็มหลุด ถ้าเป็นเข็มห้อย อ่า เฟืองเสีย มันจะไม่แกว่งแบบนี้ มันจะต้องเคาะ มันถึงจะแกว่งนะครับ อ่า เดี๋ยวรอทำ รอให้เสร็จก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่า สวยงามตามท้องเรื่อง อ่า สิ่งที่ทำนะฮะ คือผมจะให้สังเกตเลยว่าเครื่อง เครื่องไม่ได้ทำเลยนะครับ เครื่องไม่เป็นอะไรเลย อ่า สิ่งที่ทำนะฮะ สิ่งที่ทำก็คือขอบ bezel เห็นไหมฮะ ขาววอกเลย แล้วก็ทำสีเข็ม ส่วนหน้าปัดเนี่ยจะมีริ้วรอยเล็กน้อยเนี่ย คืออันนั้นคือเรื่องปกติ เพราะว่าเข็มงอ ครับ ตอนที่เขาร่วงเนี่ยเข็มมันงอ ก็เลยดัดเข็มเล็กน้อยนะฮะ อ่า ส่วนที่เหลือก็ทำกับน้ำ ก็ไม่มีอะไรละ เปลี่ยนฐานนะครับ อ่า จบสำหรับเคสนี้ เรื่อง Luminox ไว้ใจผมได้ สวัสดีครับ